อยากขายของดีต้องใช้ปากเป็นตัวช่วยค่ะ วันนี้จะมาบอกให้ค่ะว่าเราจะใช้เคล็ดลับของปากเราที่ช่วยในเรื่องของการค้าขายได้ยังไงบ้าง นอกจากการใช้ของมงคลที่มีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วนะคะ ให้ใช้ปากของเราเป็นตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือภาษาทางด้านการเงินที่ดีในเรื่องของการขายของนะคะ ให้พูดคำเหล่านี้บ่อยๆเลยนะคะเงินหาง่ายขายอะไรก็ขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า เงินหลั่งไหลมาหาฉันทุกทิศทุกทางง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี ไม่ว่าจะค้าขายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ค้าขายมีแต่รุ่งเรืองเฟื่องฟู มีแต่สิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินลูกค้าหลั่งไหลมาหาฉันทุกทิศทุกทางง่ายๆ สบายๆ มีแต่โชคลาภในเรื่องของการค้าขาย ลูกค้าซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้ใช้ปากของเราพูดแบบนี้นะคะ ใครที่ค้าขายอยู่ ยิ่งถ้าวันนี้คุณใช้ของมงคลอยู่นะคะ ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ถ้าคุณมีภาษาทางด้านการเงินที่ดี ของมงคลที่คุณใช้อยู่ก็ช่วยในเรื่องของการค้าขายได้ดีอยู่แล้วทำให้คุณการงานการเงินดีขึ้นมากๆ เห็นได้จากรีวิวของคนนับพันนะคะ หลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขรวมกับเคล็ดลับที่เราส่งให้ลองใช้ดูนะคะ